เครื่องตัดหญ้าไร้สาย น้ำหนักแสนเบา แบตเตอรี่แบบใหม่ เราขอนำเสนอเครื่องตัดหญ้าไร้สาย imax 20 โวลต์ Together ด้วยยอดขายที่มากกว่า 100,000 ตัวทั่วประเทศ หมดปัญหาเสียงดังรบกวนไปได้เลย ตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัด ไม่เปลืองพื้นที่การจัดเก็บ และยังปรับยืดเพิ่มได้อีกถึง 35 เซนติเมตร มีใบตัดให้เลือกใช้ถึง 2 แบบ ไร้สายทำงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 20 โวลต์ Together ที่สามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์ของ imax ได้อีกมากมาย
เครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะคะ มีเสียงเบาใช้แล้วไม่รบกวนข้างบ้านค่ะแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะจะเป็นแบตเตอรี่ 20 โวลต์ Together นะคะ สามารถเอามาใช้ร่วมกับเครื่องมือที่คุณพ่อมีอยู่แล้วในบ้านด้วยค่ะ ก็เลย ชอบตรงนี้ด้วยค่ะ มันทำให้สะดวกสบายในการใช้งานยิ่งขึ้นค่ะ ผู้หญิงตัวเล็กๆ ก็สามารถใช้งานง่ายไม่ต้องกังวลเรื่องหญ้าจะขึ้นสูงสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าน้ำหนักเบาเสียงเบาไม่รบกวนข้างบ้านนะคะ ขอแนะนำเป็นเครื่องตัดหญ้าไร้สาย 20 โวลต์ของ imax ตัวนี้เลยค่ะ น้ำหนักเบาใช้งานง่าย เหมาะสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราค่ะ ไม่ต้องง้อผู้ชายอีกต่อไปเลยค่ะ
ผู้หญิงอย่างเราอ่ะแม่บ้านอย่างเราอ่ะก็ใช้ได้ ไม่ต้องไปเปลืองเงินหรือว่าเสียเงินไปจ้าง ตัวนี้ค่ะจะเป็นชาร์จเร็ว ก็ชาร์จไม่นานนะคะ ก็ใช้ได้ต่อเนื่องได้เลยก็ปกติอ่ะที่บ้านก็ใช้แบรนด์ imax อยู่แล้ว อย่างแฟนพี่อะค่ะ ก็ซื้อเป็นของ imax พวกสว่านพวกอย่างตัวเนี้ยปืนฉีดน้ำแรงดันนะคะ ก็ซื้อมาความที่ว่ารับประกันเขารับประกันนานถึง1 ปีลองเปิดใจนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยก็คือช่วยเราได้เยอะ มันสะดวกสบายด้วย อย่างเราเราก็ทำได้ง่าย ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยอะค่ะ
เครื่องมือแห่งอนาคต สะดวกสบาย ใช้งานปลอดภัย หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถาม และสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ inbox เลยครับ